ในโลกปัจจุบันที่ความปลอดภัยทางทะเลกลายเป็นเส้นเลือดสำคัญขององค์การคมนาคมและเศรษฐกิจ ขีปนาวุธป้องกันทางเรืออย่าง RIM-162 Evolved SeaSparrow Missile ESSM ปรากฏตัวขึ้นเป็นหนึ่งในระบบที่เปลี่ยนกฎของเกม มันถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องเรือรบจากภัยคุกคามทางอากาศและขีปนาวุธที่เข้ามาใกล้ โดยเน้นความเร็วการตอบสนองทันทีและความแม่นยำภายในบริเวณป้องกันใกล้เรือ Local Air Defense ซึ่งทำให้ ESSM กลายเป็นส่วนสำคัญของตาข่ายป้องกันในหลายกองทัพเรือทั่วโลก รวมทั้งกองทัพเรือไทยด้วย ภาพในใจของเราเมื่อพูดถึง ESSM คือท่อยิงแนวดิ่ง VLS บนดาดฟ้าเรือที่สามารถยิงลูกจรวดออกไปในแนวดิ่งอย่างรวดเร็ว จากนั้นตัวจรวดจะหมุนตัวและเร่งขึ้นสู่เส้นทางนำวิถีเพื่อสกัดเป้าหมาย การออกแบบของ ESSM ถูกพัฒนาให้สามารถ Quad Pack ได้ในเซลล์ MK41 ซึ่งหมายความว่าเซลล์หนึ่งอาจบรรจุจรวดได้ถึง 4 ลูก ทำให้เรือมีความจุจรวดป้องกันอากาศได้มากขึ้น โดยไม่ต้องเพิ่มพื้นที่ติดตั้งมากนัก นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ระบบนี้ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วในเรือฟริเกตและดิสทรอยเออร์สมัยใหม่ ด้านสมรรถนะ ESSM ถูกติดตั้งเซ็นเซอร์และระบบแนะนำทางวิถีที่ซับซ้อน มีการผสานข้อมูลจากเรดาร์เรือและระบบควบคุมการยิง เพื่อให้เกิดการติดตามเป้าหมายแบบเรียลไทม์และการปรับแก้อัตราเร็วของจรวดในช่วงกลางการบิน หัวรบเองออกแบบมาเป็นแบบ Blast Fragmentation หรือปรับเป็นรูปแบบที่เจาะทะลุได้ตามภารกิจ ทำให้เมื่อเกิดการปะทะจะสามารถทำลายเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ต้องพึ่งพาพลังระเบิดขนาดใหญ่เกินจำเป็น แนวคิดคือการได้ผลลัพธ์สูงสุดภายใต้การควบคุมและความเสี่ยงที่ต่ำสุดสำหรับเรือแม่ ความน่าสนใจอีกด้านคือการนำ ESSM มาใช้งานในระดับภูมิภาค หลายชาติเลือกติดตั้ง ESSM บนเรือฟริเกตหรือเรือพิฆาตของตน เพื่อยกระดับความสามารถด้านอากาศยานของกองเรือ ในกรณีของกองทัพเรือไทย Royal Thai Navy มีการสั่งจัดหาและติดตั้งระบบที่เกี่ยวข้องกับ ESSM เพื่ออัปเกรดศักยภาพการป้องกันทางอากาศของฟลีตไทย และมีการทดสอบยิงในภารกิจฝึกซ้อมและการซ้อมรบร่วมกับพันธมิตรหลายครั้ง ตัวอย่างหนึ่งที่เป็นที่รู้จักคือการยิง ESSM จากเรือฟริเกตของไทยในภารกิจ CARAT เมื่อปี 2015 และการซ้อมยิงหลายครั้งในช่วงหลัง ซึ่งยืนยันความสามารถของระบบบนเรือไทย เชิงปฏิบัติการขั้นตอนการใช้งาน ESSM ถูกออกแบบให้ตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว เมื่อระบบเรดาร์ตรวจจับภัยคุกคาม คำสั่งยิงจะถูกส่งต่อไปยังคอนโซลควบคุม ซึ่งจะทำการเลือกเซลล์ใน VLS และปล่อยจรวดในแนวดิ่งทันที จากนั้นจรวดจะรับข้อมูลอัปเดตท่าทางจากเรือและจากเครือข่ายเซ็นเซอร์ เพื่อปรับแก้การบินจนถึงการสกัดเป้าหมายจริง ๆ กระบวนการทั้งหมดถูกออกแบบมาให้ใช้เวลาอันสั้นและมีความแม่นยำสูง เหมาะกับสถานการณ์ที่เสี่ยงและเปลี่ยนเร็วในทะเล สำหรับผู้ชมที่ติดตามด้านเทคโนโลยีการป้องกันประเทศ สิ่งที่ควรสังเกตคือ ESSM ไม่ได้เป็นเพียงจรวดตัวหนึ่ง แต่เป็นองค์ประกอบของระบบที่ใหญ่ขึ้น รวมทั้งเรดาร์จัดการการยิง Fire Control วงจรข้อมูลเครือข่ายสายพานซ่อมบำรุงและการฝึกอบรมลูกเรือ ทั้งหมดต้องทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดเพื่อให้ระบบมีประสิทธิภาพและพร้อมใช้งานตลอดเวลา ดังนั้นการนำ ESSM มาประจำการจึงหมายถึงการลงทุนทั้งทางด้านเทคโนโลยีและการฝึก ซึ่งกองทัพเรือไทยได้ดำเนินการเพื่อยกระดับความมั่นคงทางทะเลของประเทศ ท้ายที่สุดภาพของจรวด ESSM พุ่งทะยานจากดาดฟ้าเรือเสียงคำรามของแรงขับและเส้นคอวันที่แหวกฟ้าคือสัญลักษณ์ขององค์การป้องกันที่พร้อมตอบโต้ได้ทันที แต่เบื้องหลังฉากนั้นคือระบบวิศวกรรมและการประสานงานระดับสูงที่ทำให้การป้องกันเป็นไปอย่างแม่นยำและมีประสิทธิผล RevLab Thailand นำเสนอให้คุณภาพเห็นทั้งมุมเทคนิคและมุมยุทธศาสตร์ ว่าเหตุใด RIM-162 ESSM จึงยังคงเป็นแกนกลางขององค์การป้องกันทางทะเลของหลายชาติรวมถึงประเทศไทยในยุคปัจจุบัน